ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนสู่นิยายยามค่ำคืน นิยายที่ทางเราลงได้นำมาแปลเองทุกตอน ถ้าเกิดการล่าช้าต้องขออภัยด้วย
บทที่สามร้อยหกกล้าจับราชโอรสเชียวหรือ ชายชราผู้เห็นเงินพูดขอบคุณหลี่ไทไม่หยุด แต่หลี่ไทไม่สนใจกลับยิ้มแล้วเดินไปหาสาวน้อย จากนั้นเขายื่นมือไปสัมผัสแก้มของเธอ สาวน้อยตกใจรีบหลบ หลี่ไทไม่ใส่ใจยังยิ้มแล้วถามสาวน้อยเจ้าชื่ออะไรปีนี้อายุเท่าไหร่ เมื่อได้ยินคำถามชายชรารีบเดินมาขวาง ท่านพ่อหนุ่มลูกสาวข้าปีนี้เพิ่งสิบแปด เมื่อเห็นชายชราขวางหลี่ไทเผยแววตาเย็นชา เขามองคนสนิทด้านหลังด้วยใบหน้าเย็นเยือก ราวกับตำหนิ คนสนิทเห็นท่าทีของหลี่ไทใจเต้นแรง พวกเขาไม่ลังเลเดินไปดึงชายชราออกอย่างแข็งกร้าว ชายชรามองลูกสาวแล้วส่งเสียงหึ เขาดิ้นหลุดจากคนสนิทแล้วพุ่งกลับมา ท่านพ่อหนุ่มได้โปรดปล่อยลูกสาวข้าเถิด ด้วยประสบการณ์เดินทางเขารู้ว่าหลี่ไทไม่ใช่คนธรรมดา จึงรีบวิงวอน แต่หลี่ไทไม่สนใจเตะชายชราล้มแล้วตะคอกอย่างดุดันพวกเจ้ามันไร้ค่า เมื่อได้ยินคำของหลี่ไทคนสนิทไม่พูดพร่ำพุ่งเข้าไปรุมทำร้ายชายชรา สีหน้าชายชราซีดเผือด สาวน้อยตะโกนด้วยความร้อนใจท่านพ่อท่านเป็นอย่างไรบ้าง หลี่ไทคว้ามือสาวน้อยกล่าวอย่างลามกหากเจ้ายอมค้างคืนกับข้าข้าจะปล่อยพ่อเจ้าเป็นอย่างไร สาวน้อยได้ยินคำพูดโจ่งแจ้งของหลี่ไททั้งโกรธและขุ่นเคือง แต่เธอยังฝืนระงับความโกรธ ขณะที่สาวน้อยกำลังจะตอบเสียงดังกังวานดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้ใครอนุญาตให้พวกเจ้ามาก่อเรื่องที่นี่ หลี่เคอเดินมาพร้อมเกาข้านและคนสนิท เมื่อหลี่ไทเห็นหลี่เคอเขาราวกับหนูเจอแมวรีบหันหลังจะหนี หลี่เคอเห็นชัดว่าเป็นหลี่ไทเมื่อได้ยินเสียงหลี่เคอหลี่ไทตัวสั่น แต่ยังฝืนทำสงบหันหน้ากลับช้าๆ ที่นี่คือเมืองฉางอันใกล้จวนองค์รัชทายาทหลี่ไทจึงไม่กลัวหลี่เคอ เขาไม่เชื่อว่าหลี่เคอจะกล้าลงมือในเมืองฉางอัน เมื่อคิดได้หลี่ไทเก็บสีหน้ากลัวกล่าวเย็นชากับหลี่เคอที่นี่ไม่เกี่ยวกับเจ้า เมื่อได้ยินคำของหลี่ไทและเห็นคนสนิทของเขากำลังรุมทำร้ายชายชรา หลี่ไทยังจับมือสาวน้อยหลี่เคอจะไม่เข้าใจได้อย่างไร สีหน้าเขาครั้งนี้เย็นเยือก หลี่ไทผู้นี้อยากตายหรือ ในเมืองฉางอันกล้าเกี้ยวสาวชาวบ้านกลางถนนนี่ยังเป็นเมืองหลวงของจักรพรรดิอยู่หรือ ยิ่งไปกว่านั้นหลี่ไทเป็นถึงราชโอรส หากเขาทำเรื่องเช่นนี้จริงศักดิ์ศรีราชวงศ์จะย่อยยับ เมื่อคิดถึงตรงนี้หลี่เคอตะคอกด้วยสีหน้าเย็นชา ไอ้สารเลวยังไม่หยุดอีก เมื่อถูกหลี่เคอตวาดใบหน้าหลี่ไทดูแย่ลง เขาโกรธจัดมองหลี่เคอแล้วโต้กลับทันทีเจ้ามันอะไรกล้าตะโกนใส่ข้า เมื่อเห็นท่าทีของหลี่ไทหลี่เคอยิ้มเยาะ ไอ้นี่ยังถูกลงโทษน้อยไป หลี่เคอสั่งเกาข้านข้างๆอย่างเย็นชาอย่ามัวแต่ยืนจับมัน เกาข้านได้ยินคำสั่งของหลี่เคอหัวเราะแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เมื่อเห็นเกาข้านหน้าตาดุดันหลี่ไทร้องตะโกนด้วยความตกใจ เร็วไปขวางมัน เมื่อได้ยินคำของหลี่ไทเกาข้านดูแคลน คนสนิทเหล่านี้ในสายตาเกาข้านไม่ต่างจากคนไร้ค่า เกาข้านก้าวไปข้างหน้าทหารเมื่อเห็นคนสนิทของตนถูกเกาข้านจัดการล้มลง หลี่ไทกลัวจนตัวสั่น เขาตะโกนเสียงดังหลี่เคอหากวันนี้เจ้ากล้าทำอะไรข้าพี่องค์รัชทายาทจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เมื่อได้ยินเสียงแหลมของหลี่ไทหลี่เคอยิ้มเยาะอย่างดูถูก จากนั้นเขาไม่พูดพร่ำสั่งเกาข้านให้ลงมือทันที ไอ้นี่ถึงเวลาแบบนี้แล้วยังกล้าข่มขู่เขาอีก เกาข้านไม่พูดอะไรจับหลี่ไทขึ้นมาเหมือนจับลูกเจี๊ยบ ในตอนนั้นทหารจากกองรักษาการเมืองเพิ่งมาถึง คนที่มานั้นเป็นคนรู้จักของหลี่เคอร์ เขาเป็นนายทหารคนสนิทของเฉินเย่าจิน และเป็นคนซื่อตรงไม่ยอมใครชื่อเฉินหลาง นายพลเฉินหลี่ไทกล้าเกี้ยวสาวชาวบ้านอย่างโจ่งแจ้ง ข้ามอบให้ท่านจัดการ เมื่อเฉินหลางได้ยินคำของหลี่เคอร์เขาชะงัก หลี่ไท่ เมื่อเห็นหลี่ไท่ที่เหมือนลูกเจี๊ยบในมือเกาข้าน เฉินหลางกลืนน้ำลาย เขารู้ว่าหลี่ไท่เป็นราชโอรสแต่ตามกฎหมายแม้แต่จักรพรรดิที่ทำผิดก็ต้องรับโทษเช่นเดียวกับสามัญชน เมื่อคิดได้เขาสั่งทันทีจับตัวผู้กระทำผิดหลี่ไท่ไปเดี๋ยวนี้ ทหารใต้บังคับบัญชาลังเลด้วยความกลัว แต่คำสั่งทหารย่อมเหมือนขุนเขาพวกเขาไม่กล้าขัด เมื่อหลี่ไท่ได้ยินว่าคนผู้นี้กล้าจับเขา เขาด่าทออย่างเกรี้ยวกราด ไอ้สารเลวเจ้ากล้าจับข้าข้าจะทำให้เจ้าไม่มีที่ฝังศพ เฉินหลางไม่สนใจจับตัวหลี่ไท่ไปทันที ชาวบ้านรอบข้างพากันสรรเสริญหลี่เคออย่างบ้าคลั่ง เมื่อหลี่เคอเห็นเฉินหลางพาหลี่ไท่ไป เขารู้ว่าองค์รัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนคงรีบไปช่วยคนที่กองรักษาการเมือง ท่านพ่อตาเราไปที่คุกกองรักษาการเมืองกันเถิด หลี่เฉิงเฉียนไม่มีทางยอมอยู่นิ่งแน่ อวีซึ่งในตำหอนักองค์รัชทายาทเมื่อหลี่เฉิงเฉียนได้ยินรายงานจากคนสนิท ใบหน้ามืดมน เขาเหมือนไม่อยากเชื่อถามคนสนิทอีกครั้ง เจ้าว่าอะไรหลี่ไท่ถูกจับไปคุกกองรักษาการเมือง หลี่เฉิงเฉียนตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ จากนั้นเขาตะคอกอย่างดุดันไอ้สารเลวคนไหนทำมันไม่รู้หรือว่าหลี่ไท่เป็นราชโอรส หลี่เฉิงเฉียนรู้สึกโกรธจนแทบระงับไม่อยู่ คนของกองรักษาการเมืองบ้าไปแล้วหรือ ถึงกล้าจับราชโอรส ขันทีมองท่าทีของนายตนกล่าวด้วยความตื่นตระหนกฝ่าบาทข้าไม่ทราบรายละเอียดแต่ได้ยินว่าเฉินหลางเป็นคนจับ บทที่สามร้อยเจ็ดแยกแยะผิดถูกไม่ได้ เมื่อหลี่เฉิงเฉียนได้ยินคำของขันทีดวงตาเผยแววโกรธ เขาเคยได้ยินชื่อเฉินหลางผู้นี้ไม่ยอมใครทั้งนุ่มและแข็ง เป็นที่รักของเฉิงเย่าจิน เขามองขันทีตรงหน้าด้วยสีหน้าเย็นชา สั่งว่าเรียกกองทหารจวนทันทีข้าจะดูว่าเฉินหลางจะทำอะไร ในคุกกองรักษาการเมืองนายทหารคนหนึ่งกล่าวกับนายพลด้วยความกังวลนายพลเราจับหลี่ไท่เกรงว่าองค์รัชทายาทจะไม่ยอมง่ายๆ เฉินหลางจะไม่เข้าใจความหมายของลูกน้องได้อย่างไร แต่เขายังกล่าวเย็นชาองค์รัชทายาทจะกล้ามาก่อเรื่องในกองรักษาการเมืองของเราหรือ คำพูดยังไม่ทันจบทหารคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก มีอะไรรีบร้อนอะไรเฉินหลางถามด้วยน้ำเสียงเย็น ทหารรีบรายงานนายพลเรื่องใหญ่แล้วองค์รัชทายาทนำทหารมาล้อมกองรักษาการเมือง เมื่อได้ยินเฉินหลางตาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากเชื่อ เขารู้ว่าองค์รัชทายาทไม่เกรงกฎหมาย แต่ไม่คาดว่าจะหยิ่งยโสถึงขนาดนำทหารมาล้อมกองรักษาการเมืองนี่มันบ้าคลั่งชัดๆ แต่เฉินหลางยังนำทหารกองรักษาการเมืองออกไป เมื่อออกมาเขาเจ้าคิดกบฏหรือ หลี่เฉิงเฉียนไม่ให้โอกาสเฉินหลางพูด สั่งทหารให้บุกเข้าไป เฉินหลางโกรธจัด เขาชักดาบยาวตะคอกเย็นชาวันนี้ข้าจะดูว่าใครกล้าขยับ เมื่อเห็นท่าทีของเฉินหลางหลี่เฉิงเฉียนตกใจกลัวเขาอยู่ในที่อบอุ่นมานานเคยเห็นฉากเช่นนี้ที่ไหน แต่ไม่กี่อึดใจเขาก็ตั้งสติได้ตะโกนด้วยความโมโหเฉินหลางเจ้าจะทำอะไรกล้าชักดาบใส่องค์รัชทายาทอย่างข้าด้วยหรือ เฉินหลางไม่พูดพร่ำตอบกลับทันทีเชิญองค์รัชทายาทกลับไปหลี่ไทละเมิดกฎหมายต้าถังฝ่าบาทจะทรงจัดการเอง เมื่อได้ยินหลี่เฉิงเฉียนถามด้วยความไม่พอใจถ้าข้าไม่ไปละ เฉินหลางยังไม่ทันตอบเสียงหนึ่งดังขึ้นหลี่ไทละเมิดกฎหมายต้าถังตามกฎหมายต้องโบยสามสิบทีหลี่เฉิงเฉียนหันไปมองเห็นหลี่เคอเดินมาเมื่อเห็นหลี่เคอใบหน้าหลี่เฉิงเฉียนยิ่งแย่ลงหลี่เคอเจ้ามาทำอะไรเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าเมื่อได้ยินคำของหลี่เฉิงเฉียนหลี่เคอยิ้มสองสามครั้ง ขณะนั้นอวีซื่อหนานเดินออกมาช้าๆกล่าวเย็นชาองค์รัชทายาทช่างโมโหเก่งนัก เมื่อหลี่เฉิงเฉียนเห็นอวีซื่อหนานใบหน้ามืดมน เขาไม่รู้หรือว่าอวีซื่อหอนานมีอิทธิพลแค่ไหนเมื่อเห็นผู้นี้เขารู้ว่าวันนี้คงต้องกลับไปมือเปล่า หลี่เฉิงเฉียนมองเฉินหลางกล่าวเย็นชาข้าจะไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทเดี๋ยวนี้หากเจ้ากล้าลงโทษโดยไม่มีคำสั่งจากฝ่าบาทอย่าหาว่าข้าจะพังกองรักษาการเมืองของเจ้า พูดจบหลี่เฉิงเฉียนจะมีหน้ามาอยู่ต่อได้อย่างไร เขาเดินจากไปอย่างน่าเสียเมื่อหลี่เคอเห็นหลี่เฉิงเฉียนจากไปเขาไม่สนใจ ไอ้นี่มีฝีมือแค่นี้เองอวีซื่อหนานไม่ใส่ใจเขาติดตามหลี่ซื่อหมินมานานกว่าสิบปีจะไม่รู้จักนิสัยของฝ่าบาทได้อย่างไรหลี่ไทผู้นี้ต้องถูกลงโทษแน่ในราชวังเมื่อหลี่ซื่อหมินทราบว่าหลี่เฉิงเฉียนขอเข้าเฝ้าสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทุกครั้งที่หลี่เฉิงเฉียนมาในวังไม่เคยมีเรื่องดีครั้งนี้ก็คงไม่ต่าง ฝ่าบาทจะทรงพบองค์รัชทายาทหรือไม่หลี่ซื่อหมินถอนหายใจให้เขาเข้ามาหลี่เฉิงเฉียนมาถึงหน้าประตูแล้วหากไม่พบคงไม่สมเหตุสมผล เมื่อได้ยินคำสั่งขันทีรีบพาหลี่เฉิงเฉียนเข้ามาหลี่เฉิงเฉียนเข้าสู่ท้องพระโรงกล่าวอย่างนอบน้อมฝ่าบาท หลี่ซื่อหมินพยักหน้ากล่าวช้าๆเจ้าไม่พักอยู่ในจวนองค์รัชทายาทมาที่วังทำไม เมื่อเห็นสีหน้าเย็นชาของหลี่เฉิงเฉียน หลี่ซื่อหมินเดาเรื่องได้คร่าวๆ แต่เขาไม่พูดเพียงถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา องค์รัชทายาทมองหลี่ซื่อหมินไม่ปิดบังอะไรเล่าต้นสายปลายเหตุทั้งหมดให้ฟัง เมื่อได้ยินคำของหลี่เฉิงเฉียนใบหน้าหลี่ซื่อหมินมืดมนทันที จากนั้นเขาตบโต๊ะด้วยความโกรธ องค์รัชทายาทเจ้าจะให้เราสั่งปล่อยหลี่ไท่หรือ ถึงหลี่ซื่อหมินจะรักหลี่ไท่มาก แต่ต้าถังมีกฎหมายราชวงศ์มีกฎเกณฑ์ การกระทำของหลี่ไท่คือการทำให้ราชวงศ์ต้าถังเสื่อมเสียหากไม่จัดการราชวงศ์จะมีศักดิ์ศรีอะไรเหลือ ยิ่งกว่านั้นหลี่ซื่อหมินเห็นว่าหลี่เค่อทำถูกต้อง เขาตวาดหลี่เฉิงเฉียนด้วยน้ำเสียงเย็นชา องค์รัชทายาทเจ้าในฐานะรัชทายาทต้าถังยังแยกผิดชอบไม่ได้เช่นนี้ช่างทำให้เหล่าขุนนางผิดหวังยิ่ง พูดจบหลี่ซื่อหมินสั่งขันทีข้างข้างอย่างเย็นชาจัดขบวนไปกองรักษาการเมืองเดี๋ยวนี้ข้าจะดูแลการลงโทษด้วยตนเอง ขันทีพยักหน้ารีบจากไป ไม่นานหลี่ซื่อหมินพาหลี่เฉิงเฉียนไปถึงหน้าค่ายกองรักษาการเมือง เมื่อเห็นหลี่ซื่อหมินเสด็จอวีซื่อหนานก็งุนงง ฝ่าบาทจะทรงผิดคำพูดจริงหรือ เมื่อเห็นหลี่ซื่อหมินเสด็จมาอวีซื่อหนานรู้สึกไม่มั่นใจ ถวายบังคมฝ่าบาท เฉินหลางไม่กล้าชักช้ากล่าวทันที หลี่ซื่อหมินเดินออกมาช้าๆ พระพักตร์ไร้อารมณ์ทำให้ไม่อาจเดาความคิด จากนั้นพระองค์ตรัสเย็นชาพาหลี่ไท่ออกมา เฉินหลางไม่กล้าละเลยสั่งลูกน้องนำหลี่ไท่ออกมา เมื่อหลี่ไท่เห็นหลี่ซื่อหมินเสด็จมา ดวงตาเผยความตื่นเต้นกล่าวอย่างร้อนรนฝ่าบาทขอทรงช่วยข้าพวกนี้จะลงโทษข้าด้วยการโบย เมื่อได้ยินคำร้องขอหลี่ซื่อหมินส่ายพระเศียร ที่ผ่านมาคงรักหลี่ไท่มากเกินไปถึงตอนนี้เขายังไม่สำนึกผิดเลยสักนิด บทที่สามร้อยแปดเรื่องผิดปกติย่อมมีเหตุ เมื่อมองหลี่ไท่ตรงหน้าหลี่ซื่อหมินตรัสเย็นชาหลี่ไท่เจ้ารู้ตัวว่าผิดหรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามหลี่ไท่ชะงัก ดวงตาเต็มไปด้วยความงุนงงมองหลี่ซื่อหมินไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นท่าทีของหลี่ไท่หลี่ซื่อหมินตวาดด้วยความโกรธหลี่ไท่เจ้าคิดว่าเรามาช่วยเจ้างั้นหรือ แม้จักรพรรดิทำผิดก็ต้องรับโทษเช่นสามัญชนเจ้าเป็นราชโอรสต้าถังย่อมต้องเคารพกฎหมายต้าถัง เมื่อได้ยินคำตวาดหลี่เคอและอวีซื่อหนานยิ้มน้อยๆ ทั้งสองเข้าใจแล้วว่าหลี่ซื่อหมินไม่ได้มาช่วยหลี่ไท่ หลี่ซื่อหมินถามเฉินหลางข้างๆนายพลเฉินตามกฎหมายต้าถังหลี่ไท่สมควรได้รับโทษอย่างไร เฉินหลางยิ้มมุมปากกล่าวเสียงดังฝ่าบาทตามกฎหมายต้าถังต้องโบยสามสิบที หลี่ซื่อหมินพยักหน้าหากเป็นเช่นนั้นเริ่มได้ข้าจะดูแลด้วยตนเอง หลี่ไท่เหมือนไม่อยากเชื่อหูตนแต่เขารู้ว่าคำของฝ่าบาทคือพระราชโองการไม่มีวันเปลี่ยน โบยสามสิบทีนี้เขาต้องรับแน่ หลี่ซื่อหมินมองอวีซื่อหนานท่านอวีครั้งนี้ท่านช่วยข้าคุมดูหน่อย อวีซื่อหนานคารวะทันทีวางใจเถิดฝ่าบาทข้าจะนับให้ดี องค์รัชทายาทมองหลี่ไท่แล้วมองหลี่ซื่อหมินถอนหายใจอย่างจนปัญญา เขารู้ว่าในสถานการณ์นี้เขาไม่อาจแทรกแซงได้ แต่หลี่เฉิงเฉียนโยนความผิดทั้งหมดให้หลี่เคอร์ หลี่เคอร์เห็นสายตาอาฆาตของหลี่เฉิงเฉียน รู้สึกประหลาดใจและงุนงง ข้าทำอะไรลงไปทำไมเขามองข้าเช่นนี้ ตี ทหารกองรักษาการเมืองฟาดไม้ลงบนก้นหลี่ไทอย่างแรง ไม้ทีเดียวเกือบทำให้หลี่ไทสลบ หลี่ไทร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เมื่อได้ยินเสียงร้องหลี่ซื่อหมินหันหน้าหนีด้วยความสงสาร ถึงอย่างไรหลี่ไทก็เป็นโอรสของพระองค์ ถึงเป็นจักรพรรดิพระองค์ก็ยังรู้สึกเสียดาย แอต่อวิซื่อหนานไม่สนใจกล่าวนับเสียงดัง หนึ่งสองสามถึงไม้ที่สิบหลี่ไทเจ็บจนสลบไป เฉินหลางหยุดการลงโทษชั่วคราว แต่ไม่ได้หมายความว่าโบยยี่สิบทีที่เหลือจะยกเลิก สุดท้ายหลี่ซื่อหมินสั่งให้โบยยี่สิบทีที่เหลือดำเนินการในอีกไม่กี่วัน จึงจบเรื่องวุ่นวายนี้ ในเมืองฉางอันมีผู้โฆษณาคุณงามความดีของหลี่ซื่อหมิน ชาวบ้านพากันสรรเสริญราชสำนักและหลี่ซื่อหมินอย่างบ้าคลั่ง ขันทีรายงานปฏิกิริยาของชาวบ้านให้หลี่ซื่อหมินทราบ เมื่อเห็นหลี่ซื่อหมินยิ้มด้วยความพอใจ ในตำหอนักองค์รัชทายาทนายทหารในชุดเกราะหลายคนรวมถึงโหวจอวินจีมารวมตัวกัน แผนของเราเลื่อนต่อไปไม่ได้แล้ว มิฉะนั้นเราจะตายโดยไม่รู้ตัว โหวจวินจีถอนหายใจกล่าวช้าๆองค์รัชทายาทหากเป็นเช่นนั้นข้าจะไปเตรียมการ หลี่เฉิงเฉียนรีบห้ามแล้วกล่าวต่อพ่อตายังมีปัญหาหลี่เคอร์อยู่ในเมืองฉางอันจะรบกวนแผนเราต้องหาทางให้เขาออกจากเมือง โหวจวินจีครุ่นคิดอยู่นานแล้วกล่าวเรื่องนี้ไม่ยากข้าจะให้ลูกน้องหาเหตุผลขับหลี่เคอร์ออกจากเมืองฉางอัน หลี่เฉิงเฉียนพยักหน้าไม่พูดอะไร ไม่กี่อึดใจเขาหันไปถามชายวัยกลางคนในชุดเกราะนายพลเจ้าประตูวังในเมืองฉางอันเจ้ามั่นใจควบคุมได้หรือไม่ นายพลเจ้าหัวเราะตบอกวางใจเถิดฝ่าบาทข้าขอเอาชีวิตค้ำประกัน เมื่อได้ยินคำรับรองหลี่เฉิงเฉียนยิ้มมุมปากกล่าวด้วยความพอใจดีครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับทุกคน ทุกคนในที่นั้นมองหลี่เฉิงเฉียนด้วยสีหน้าจริงจัง พวกเขารู้ดีว่ากำลังจะทำอะไร หากสำเร็จจอพวกเขาจะรุ่งโรจน์ หากล้มเหลวคงมีแต่ความตายรออยู่ ทุกคนจึงไม่กล้าประมาทหรือลังเล เมื่อเห็นท่าทีของทุกคนหลี่เฉิงเฉียนสั่งให้ทุกคนถอยไป เหลือเพียงโหวจอวินจีคนเดียว พ่อตาหลี่เคอร์ต้องไม่อยู่ในเมืองฉางอันเด็ดขาด โหวจอวินจีเข้าใจดีหากหลี่เคอร์อยู่ในเมืองฉางอันอาจเกิดเรื่องไม่คาดคิด สำหรับหลี่เคอร์ทั้งเขาและองค์รัชทายาทปวดหัวยิ่ง ไอ้นี่เหมือนสัตว์ประหลาด หลังครุ่นคิดโหวจอวินจียิ้มแล้วกล่าวองค์รัชทายาทพรุ่งนี้ข้าจะหาโอกาสให้หลี่เคอร์ออกจากเมืองฉางอัน โหวจวินจีได้ข่าวว่าไม่ไกลจากเมืองฉางอัน มีโจรกลุ่มหนึ่งปรากฏตัว สามารถใช้โอกาสนี้ให้หลี่เคอร์นำทหารกองรักษาการเมืองออกไปทำให้กำลังทหารในเมืองลดลงโอกาสสำเร็จจอของพวกเขาจะสูงขึ้น หลี่เฉิงเฉียนคิดอยู่นานแล้วยิ้มด้วยความพอใจ ดีเรื่องนี้ตกลงตามนี้ หลี่เฉิงเฉียนยืนยันแผนต่อไปทันที เช้าวันรุ่งขึ้นหลี่เคอเข้าร่วมประชุมราชสำนักซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น โหวจวินจีส่งสายตาให้ลูกน้องข้างๆ นายทหารคนหนึ่งก้าวออกมา ฝ่าบาทช่วงนี้มีโจรกลุ่มหนึ่งปรากฏนอกเมืองฉางอันปล้นสะดมบ้านเรือนเมื่อได้ยินหลี่ซื่อหมินชะงัก เขาไม่คาดคิดว่าจะมีโจรอยู่ใกล้เมืองฉางอัน พวกนี้บ้าไปแล้วหรือ โจรกลุ่มนี้กล้าทำเช่นนี้ใกล้เมืองฉางอันเท่ากับท้าทายต้าถังอย่างโจ่งแจ้ง หลี่ซื่อหมินตรัสเย็นชาผู้ใดอาสาจัดการโจรกลุ่มนี้ โหวจวินจีตาเป็นประกาย เขาก้าวออกมาโดยไม่ลังเลกล่าวทันที ฝ่าบาทข้าคิดว่าองค์ชายสามเหมาะสมที่สุด หลี่เฉิงเฉียนมองโหวจวินจีแล้วก้าวออกมา ฝ่าบาทน้องสามมีประสบการณ์เรื่องนี้ข้าคิดว่าเขาคนที่เหมาะสม พรรคพวกขององค์รัชทายาทก็สนับสนุนหลี่เคอร์อย่างเปิดเผย หลี่เคอร์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรแต่เข้าใจว่าพวกนี้ไม่มีเจตนาดี ผิดปกติย่อมมีเหตุ คนพวกนี้ปกติอยากกำจัดเขาครั้งนี้กลับพูดช่วยเขาเป็นไปไม่ได้แน่ หลี่ซื่อหมินมองเหล่าขุนนางสุดท้ายตัดสินใจให้หลี่เคอร์ไป หลี่เคอร์ครั้งนี้เจ้าไปจัดการ หลี่เคอร์มองหลี่ซื่อหมินไม่พูดพร่ำตอบรับทันที หลี่ซื่อหมินตรัสอย่างใจกว้างหลี่เคอร์ต้องการทหารเท่าใดไปหานายพลอวีฉือได้เลย บทที่สามร้อยเก้าองค์รัชทายาทคิดกบฏ เมื่อโหวจวินจีได้ยินคำสั่งของแต่ทั้งสองไม่พูดอะไร แผนครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดร้อยเปอร์เซ็นต์เดิมทีพวกเขาคิดว่าหลี่เคอร์และหลี่ซื่อหมินจะใช้ทหารกองรักษาการเมือง แต่กลับเป็นกองทัพประจำเมืองฉางอัน ถึงกระนั้นก็ไม่เป็นไรหลี่เคอร์ผู้น่ารังเกียจออกจากเมืองฉางอันได้ พวกเขาก็สมหวังแล้ว หลังเลิกประชุมหลี่เคอร์สั่งให้ตู้ซิงเหอสืบสวนทันที จนถึงเย็นตู้ซิงเหอส่งข้อมูลที่รวบรวมได้ให้หลี่เคอร์ หลี่เฉิงเฉียนทำทุกอย่างอย่างรอบคอบแต่ไม่อาจรอดพ้นการสืบของหน่วยลับ ยังคงถูกค้นพบร่องรอยบางอย่าง เมื่อหลี่เคอร์เห็นว่าหลี่เฉิงเฉียนระดมเงินจำนวนมากและมีความเคลื่อนไหวของทหาร เขาคาดเดาได้คร่าวๆ หลี่เฉิงเฉียนคงทนไม่ไหวเตรียมลงมือแล้ว หลี่เคอร์สีหน้าเย็นชาเริ่มวางแผนโดยไม่พูดพร่ำ หลังครุ่นคิดเขาส่งเสียงหึแล้วสั่งการสร้างกวนอีและเกาข้าน คืนนั้นหลี่เคอร์ออกจากจวนมุ่งหน้าไปค่ายกองทัพประจำเมืองฉางอัน อวีฉือกงอยู่ในค่ายเมื่อรู้ว่าหลี่เคอร์มาเขางุนงง เขารู้ว่าหลี่เคอร์จะไปปราบโจรแต่ทำไมมาดึกดื่นเช่นนี้ ถึงงงอวีฉือกงก็สั่งให้ลูกน้องพาหลี่เคอร์เข้ามา องค์ชายสามเกิดอะไรขึ้นท่านมาช่วงนี้ หลี่เคอยิ้มเบาๆกล่าวช้าๆนายพลอวีฉือระดมทหาร ห้าพัน คนทันทีเราเดินทัพคืนนี้ อวีฉือกงมองหลี่เคอถามด้วยความสงสัยฝ่าบาททำไมต้องเดินทัพกลางคืนโจรแค่นี้ไม่ต้องถึงขนาดนี้กระมัง โหวจวินจีมองหลี่เคออย่างประหลาดใจโจรกลุ่มเล็กๆไม่น่าจะเป็นภัยทำไมต้องเดินทัพกลางคืนออกไปตอนกลางวันใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง อวีฉือกงมั่นใจในฝีมือต่อให้บอกอวีฉือกงคงไม่เชื่อหลี่เฉิงเฉียนเป็นองค์รัชทายาทจะบ้าคลั่งกบฏได้อย่างไร สุดท้ายอวีฉือกงโน้มน้าวหลี่เคอไม่ได้เริ่มระดมทหารและสวมเกราะด้วยตนเอง เมื่อพร้อมทุกคนออกเดินทางคืนนี้เป็นคืนที่ไร้การหลับไหลภายใต้การจับตาของหน่วยลับหลี่เฉิงเฉียนไม่รู้ว่าหลี่เคอออกเดินทางแล้ว เขากำลังสั่งลูกน้องเตรียมออกทัพตอนรุ่งสางพ่อตากองรักษาการเมืองเป็นอย่างไรโหวจวินจียิ้มสองครั้งพร้อมแล้วนายพลหูต้านกองรักษาการเมืองได้ครึ่งชั่วโมงเราแค่ควบคุมวังในครึ่งชั่วโมงก็พอ ตอนนี้ทหารในวังมีไม่มากหลี่เคอไม่อยู่ในเมืองฉางอันแรงต้านแทบไม่มีครึ่งชั่วโมงยึดวังได้สบายหลี่เฉิงเฉียนตื่นเต้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนใจเต้นแรง พรุ่งนี้ข้าจะได้ขึ้นครองราชย์อีกด้านใต้ภูเขาแห่งหนึ่งหลี่เคอมองค่ายโจรไม่ไกลยิ้มแล้วกล่าวนายพลอวีฉือครั้งนี้ฝากท่านอวีฉือกงไม่ได้รบมานานเมื่อได้ยินคำสั่งเขายิ้มกว้างกล่าวอย่างตื่นเต้นฮ่าฮ่าฝ่าบาทวางใจข้าจะจัดการเดี๋ยวนี้ พูดจบอวีฉือกงโบกมือไม่คิดซ่อนตัวนำทัพบุกตรงเข้าไป พวกเขามีทหารห้าพันล้วนเป็นทหารชั้นยอดเสียงตะโกนฆ่าสะเทือนฟ้าเสียงดาบกระทบดังไม่ขาดสายเพียงชั่วโมงเดียวอวีฉือกงกล่าวอย่างตื่นเต้นองค์ชายสามโจรกลุ่มนี้จัดการหมดแล้ว หลี่เคอมองอวีฉือกงที่ตื่นเต้นรู้ว่าเขาไม่สะใจ สำหรับแม่ทัพนักรบโจรกระจอกเหล่านี้ไม่น่าพอใจ นายพลอวีฉืออีกไม่นานท่านจะได้รบต่อคำนี้ทำให้อวีฉือกงงุนงงองค์ชายสามนี่หมายความว่าอย่างไรอวีฉือกงไม่เข้าใจจริงๆโจรบนเขาถูกจัดการหมดแล้วมิใช่หรือ ขณะมองหลี่เคอยังไม่ทันพูดหน่วยลับคนหนึ่งรีบวิ่งมา ฝ่าบาทหน่วยลับยื่นจดหมายหนากองหนึ่งกล่าวอย่างนอบน้อมหลี่เคอไม่ลังเลสั่งให้หน่วยลับอ่านจดหมายทุกคำ หน่วยลับไม่พูดพร่ำอ่านดังชัดเจนสีหน้าอวีฉือกงที่มืดอยู่แล้วยิ่งมืดลงจดหมายนี้คือหลักฐานว่าองค์รัชทายาทสมคบกับโจรอวีฉือกงยังงุนงงเขาไม่เข้าใจว่าทำไมองค์รัชทายาทถึงคิดกบฏเขาเป็นรัชทายาทอยู่แล้วมิใช่หรือ แต่หลักฐานอยู่ตรงหน้าอวีฉือกงไม่อาจไม่เชื่อหลี่เคอมองอวีฉือกงกล่าวเย็นชานายพลอวีฉือท่านจงรักภักดีต่อต้าถังหรือไม่ เมื่อเห็นสายตาดุดันของหลี่เคออวีฉือกงไม่ลังเลกล่าวทันทีฝ่าบาทข้าอวีฉือกงติดตามฝ่าบาทตีศึกเหนือใต้หากไม่มีฝ่าบาทก็ไม่มีข้าวันนี้ ถึงไม่ได้ตอบตรงๆแต่แสดงถึงความจงรักภักดีหลี่เคอสั่งทันทีนายพลอวีฉือครั้งนี้องค์รัชทายาทกบฏเราต้องหยุดเขา อวิฉือกงเข้าใจความเร่งด่วนสั่งเสียงดังทุกคนกลับเมืองฉางอันเต็มกำลัง เขาสั่งหน่วยสอดแนมส่งข่าวไปค่ายกองทัพประจำเมืองฉางอัน หลี่เคอและคนอื่นๆรีบกลับทางเดิม ส่วนหลี่เฉิงเฉียนไม่รู้สถานการณ์ เขายังระดมทหาร ในวังหลี่ซื่อหมินมองตู้ซิงเหอตรงหน้า ตู้ซิงเหอเจ้ามาเข้าเฝ้าข้าในยามนี้มีเรื่องใด ตู้ซิงเหอกล่าวร้อนรนฝ่าบาทจากข้อมูลที่เราได้องค์รัชทายาทเตรียมกบฏ เมื่อได้ยินใบหน้าหลี่ซื่อหมินมืดมน เจ้านี่พูดอะไรบอกว่าองค์รัชทายาทกบฏ ตู้ซิงเหอเห็นท่าทีหลี่ซื่อหมิน รู้ว่าเขาไม่เชื่อ แต่เวลาไม่พอเขากล่าวทันทีฝ่าบาทข้าสั่งหน่วยลับทั้งหมดมาที่หน้าวังแล้ว โปรดให้ใครอนุญาตให้เจ้าเคลื่อนย้ายหน่วยลับเข้าวัง เจ้าจะควบคุมข้าด้วยหรือ ตู้ซิงเหอไม่ถนัดพูดจาเขามองหลี่ซื่อหมินด้วยสีหน้าร้อนใจ บทที่สามร้อยสิบโอรสกบฏ ขณะนั้นขันทีรีบวิ่งเข้ามา ฝ่าบาทเรื่องใหญ่แล้วข้าพบขันทีบางคนในวังพกอาวุธ เมื่อได้ยินใบหน้าหลี่ซื่อหมินมืดมน หืม ตอนนี้เขาเริ่มเชื่อคำของตู้ซิงเหอ หลังครุ่นคิดหลี่ซื่อหมินอนุญาตให้ตู้ซิงเหอและคนของเขาเข้าวัง พร้อมสั่งให้ส่งพระราชโองการเรียกองค์รัชทายาทเข้าเฝ้า เมื่อหลี่เฉิงเฉียนได้รับพระราชโองการ เดิมทีจะเข้าวังแต่โหวจอวินจีขวางไว้ โหวจอวินจีกล่าวเย็นชาองค์รัชทายาทลงมือเดี๋ยวนี้ฝ่าบาทคงสงสัยแล้ว หลี่เฉิงเฉียนคิดอยู่นานสุดท้ายตัดสินใจลงมือ โหวจอวินจีสั่งลูกน้องเริ่มแจ้งการ หลี่ซื่อหมินที่จะประดูหลี่เฉิงเฉียนอยู่ เมื่อเห็นเขาไม่เข้าเฝ้าตามพระราชโองการ ก็เชื่อมากขึ้น เขากล่าวเย็นชากับตู้ซิงเหอตั้งแต่บัดนี้ข้าอนุญาตให้เจ้าใช้ทุกกำลัง ตู้ซิงเหอยิ้มขมขื่นกำลังอะไรกันเล่าตอนนี้ทั้งเมืองฉางอันเกือบอยู่ในมือหลี่เฉิงเฉียน พวกเขาจะต้านด้วยอะไร เขาหวังเพียงหลี่เคอจะกลับมาทัน นี่คือแผนที่หลี่เคอวางไว้ มิฉะนั้นด้วยทหารหน่วยลับและทหารจวนของหลี่เคอจะต้านได้ไม่นาน ตู้ซิงเหอมองด้วยแววตาเดือดดาล ในเมืองฉางอันทหารกรอบปรากฏทุกหนแห่ง ขุนนางในเมืองตื่นตระหนก นี่มันอะไรกัน ที่หอประตูเมืองแม่ทัพสั่งทหารปิดประตูเมือง กล่าวดังชัยชนะอยู่ตรงหน้าใครบุกวังได้เป็นคนแรกรางวัลพันทองเลื่อนเป็นนายพล ทหารกลุ่มใหญ่บุกไปทางวังอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นหลี่เฉิงเฉียนนำทัพเหล่าขุนนางในเมืองฉางอันถึงเข้าใจ องค์รัชทายาทกล้ากบฏอย่างโจ่งแจ้ง นี่พวกเขาไม่รู้จะพูดอะไรใบหน้าซีดเผือด ในวังตู้ซิงเหอได้ยินเสียงตะโกนข้าสั่งทหารปิดประตูวังชั้นใน เขาทำใจพร้อมรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด หลี่ซื่อหมินได้ยินเสียงตะโกนข้าใบหน้าหนักอึ้ง พระองค์เจ็บปวดไม่คาดคิดว่าโอรสจะกบฏ ฝ่าบาททรงกลับไปยังท้องพระโรงเถิดดาบไร้ตาหลี่ซื่อหมินสายพระเศียรปฏิเสธคำของตู้ซิงเหอตรัสเย็นชาวันนี้ข้าจะดูว่าองค์รัชทายาทกบฏอย่างไร เมื่อเห็นท่าทีของหลี่ซื่อหมินตู้ซิงเหอไม่พูดอะไร หลี่ซื่อหมินคือจักรพรรดิผู้ผ่านศึกมาโชกโชน มีฉากใดที่ยังไม่เคยเห็น ตู้ซิงเหอมองไปข้างหน้าด้วยสายตาเย็นเยือก ข้า เมื่อเสียงตะโกนข้าดังขึ้นทหารกรอบกลุ่มหนึ่งบุกมา พวกเขาเต็มไปด้วยจิตสังหารโหวจอวินจีนำหน้าหลี่เฉิงเฉียนอยู่ข้างๆสีหน้าเย็นชา หลี่เฉิงเฉียนเจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังทำอะไร ตู้ซิงเหอยืนหน้าประตูวังชั้นใน ตวาดหลี่เฉิงเฉียน หลี่เฉิงเฉียนจ้องตู้ซิงเหอเย็นชา กล่าวตู้ซิงเหอข้าแนะนำให้เจ้ายอมจำนนหลี่เคอให้อะไรเจ้าได้ข้าก็ให้ได้ ตู้ซิงเหอยิ้มเยาะหลี่เฉิงเฉียนเจ้าไม่มีค่าพอเทียบกับองค์ชายสาม คำนี้เหมือนเหยียบหางหลี่เฉิงเฉียนทำให้เขาเดือดดาล ไอ้สารเลวนี้กล้าดูหมิ่นเขาถึงเพียงตู้ซิงเหอกล่าวโดยไม่พูดพร่ำทุกคนเตรียมพร้อมใครถอยแม้ก้าวเดียวข้าไม่ละเว้น หน่วยลับตะโกนพร้อมกันห้าห้าท่านตู้ถึงเวลาตอบแทนองค์ชายสาม ข้าเชื่อว่าองค์ชายสามจะดูแลครอบครัวข้าดี เพื่อองค์ชายสามสู้ตาย เหล่าคนโฉดที่ผู้คนหวาดกลัวตอนนี้ล้วนเดือดดาล หลี่ซื่อหมินมองหน่วยลับเหล่านี้รู้สึกปลงใจ องค์รัชทายาทที่พระองค์รักและเอ็นดู กลับคิดกบฏ เหล่านักโทษประหารที่พระองค์ตัดสินโทษ กลับปกป้องพระองค์ช่างเป็นการเสียดสีครั้งยิ่งใหญ่ หลี่ซื่อหมินถอนหายใจเดินขึ้นกำแพงวังชั้นในช้าๆ เมื่อหลี่เฉิงเฉียนเห็นหลี่ซื่อหมินร่างกายชะงัก จากนั้นเขาถอยหลังสองก้าวด้วยความหวาดกลัว โอรสกบฏเจ้าทำได้ดีนัก หลี่ซื่อหมินโกรธจนตัวสั่นตวาดหลี่เฉิงเฉียนด้วยความเดือดดาล หลี่เฉิงเฉียนหวาดกลัวรีบแก้ตัว ฝ่าบาทข้าโหวจอวินจีที่อยู่ข้างๆกล่าวเย็นชาเตือนฝ่าบาทเมื่อยิงธนูแล้วไม่มีวันย้อนกลับ อย่าเสียเวลา เมื่อได้ยินหลี่เฉิงเฉียนกลับมามีแววตาเย็นชาอีกครั้ง ฝ่าบาททรงวางใจข้าจะให้ท่านเป็นไทสร้างห่วงเพลิดเพลินกับความมั่งคั่ง เมื่อได้ยินคำของหลี่เฉิงเฉียนหลี่ซื่อหมินตรัสเย็นชาใส่โหวจอวินจี เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ โหวจอวินจีคารวะหลี่ซื่อหมินฝ่าบาทเมื่อองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์ข้าจะไปขอขมา พูดจบโหวจอวินจีไม่พูดพร่ำโบกมือ ทหารด้านหลังโหวจอวินจีบุกเข้ามาดังสนั่น เมื่อเห็นทหารของโหวจอวินจีบุกตู้ซิงเหอตะโกนยิงธนู องครักษ์บนกำแพงยิงธนูไม่แต่ทหารของโหวจอวินจีและหลี่เฉิงเฉียนมีมากเกินไป ต้านไม่อยู่ เมื่อเห็นสถานการณ์หลี่ซื่อหมินทรงมีพระพักตร์มืดมนยิ่ง อีกด้านที่ประตูเมือง อวิฉือกงเห็นประตูเมืองฉางอันปิดสนิท ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลกล่าวเย็นชาฝ่าบาทเกรงว่าเรื่องจะยุ่งยาก หลี่เคอกล่าวทันทีโดยไม่คิดไม่เป็นไรข้าตั้งใจไว้แล้ว ขณะนั้นเสียงตะโกนข้าดังจากประตูเมือง จากนั้นประตูเมืองค่อยๆเปิด เกาข้านเต็มไปด้วยเลือดตะโกนด้วยความตื่นเต้นฝ่าบาทรีบเข้าเมือง อวิฉือกงไม่รอช้าสั่งทหารบุกเข้าเมืองฉางอัน ในเมืองฉางอันเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด แขนขาขาดกระจัดกระจายเกลื่อนกลาด
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ